บากิเคาะประตูห้องของคันคุโร่และเทมาริอย่างก้าวร้าวดุด่าทั้งสองว่าไม่ดูแลกาอาระด้วยความตกใจทั้งสองรีบไปที่ห้องของกาอาระและต้องประหลาดใจที่พบว่าเขาหายไป นารูโตะตื่นขึ้นมาและรู้ว่าเขาหลับไป3วันแล้วและการสอบจูนินรอบสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้ชิกามารุมอบตะกร้าผลไม้ให้นารูโตะแต่เดิมมีไว้สำหรับโชจิซึ่งเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนื่องจากอาการไม่ย่อยและกินมากเกินไป ซากุระไปที่ห้องของลีและนำดอกไม้ไปแทนที่ขณะที่โชจิบ่นว่าหิวอิโนะก็เดินเข้ามาพร้อมตะกร้าผลไม้ให้เขา การะเข้าไปในห้องของลีและพยายามจะฆ่าเขาในขณะที่ลีหลับอยู่แต่นารูโตะและชิกามารุหยุดเอาไว้ได้ทันที การะเปิดเผยอดีตของตัวเองเล็กน้อยสิ่งนี้คาถาเลียนแบบเงาของชิกามารุใช้ไม่ได้ผลกับการะโดยเปิดเผยว่าเขามีปีศาจทรายชื่อชูคาคุที่ถูกผนึกไว้ตั้งแต่เกิดและถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาวุธสำหรับหมู่บ้านเท่านั้นแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้มากเกินไปและพ่อของเขาก็ส่งมือสังหารติดตามเขาเป็นประจำเพื่อยุติการคุกคามเขาล้มเหลวในจุดประสงค์ที่ได้รับชีวิตและตอนนี้ได้แต่ทำร้ายผู้อื่นนารูโตะเห็นใจเพราะเขาก็มีปีศาจสิงอยู่ในตัวเช่นกันการะพยายามจะฆ่าทั้งสองคนแต่กายก้าวเข้ามาและต้องการให้การะออกไปทันทีการะไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำอย่างนั้นแต่ก่อนจะทำเขาสัญญาว่าจะฆ่าให้หมดทุกคนแล้วตอนนี้ก็จบลง